สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็ต้องขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีคอมเมนต์หรือว่าความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่มีต่อประเทศไทยครับในหัวข้อที่ว่าทำไมประเทศไทยนั้นถึงมีจำนวนนักท่องเที่ยวมากกว่าประเทศมาเลเซียครับเพื่อนบ้านในอาเซียนของเรานี่แหละนะครับซึ่งเขาก็ได้มีการมาแสดงความคิดเห็นไว้มากมายเลยทีเดียวครับวันนี้เราก็เลยแปลและก็เรียบเรียงมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันแต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์นั้นนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านแรกครับซึ่งเขาก็ได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ฉันคิดว่าประเทศไทยเริ่มส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวเร็วกว่ามาเลเซียมากและพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐานควบคู่กันไปด้วยมีใครบ้างที่ไม่รู้จักอาหารไทยและการนวดแผนไทยมันกลายเป็นเอกลักษณ์ของพวกเขาไปแล้ว ความคิดเห็นต่อมาครับเขาก็ได้บอกว่าฉันเลือกที่จะอยู่เมืองไทยเพราะมีราคาถูกมากฉันอาศัยอยู่กับความสะดวกสบายด้วยเงิน500ยูโรต่อเดือนในประเทศไทยแต่ในประเทศฝรั่งเศสบ้านเกิดของฉันนั้นต้องใช้เงินจำนวนมากกว่า 1,000 ยูโรเลยทีเดียว ความคิดเห็นต่อมาครับเขาก็ได้บอกว่าสิ่งแรกที่อยากจะแนะนำให้มาเลเซียทำนั่นก็คือการพัฒนาในด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านการท่องเที่ยวส่วนการคมนาคมนั้นก็ถือว่าใช้ได้แต่เรื่องที่พักนั้นยังคงต้องปรับปรุงอีกมากและเรื่องของการช้อปปิ้งก็ยังไม่ดีเท่าที่ควรในขณะนี้เพราะราคาช้อปปิ้งในมาเลเซียนั้นสูงกว่าในประเทศไทยแต่อาหารของมาเลเซียนั้นดีมากซึ่งฉันก็ชอบมันดังนั้นควรเน้นการทำตลาดในเรื่องนี้ด้วย ความคิดเห็นต่อมาครับเขาก็ได้มากล่าวว่าหากเปรียบเทียบในแง่ของการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวในประเทศไทยนั้นชนะแน่นอนซึ่งประเทศไทยนั้นน่าจะมีรายรับจากการท่องเที่ยวมากกว่ามาเลเซียถึง3เท่าเลยทีเดียว ความคิดเห็นต่อมาครับของชาวต่างชาติเขาก็ได้บอกว่าอย่าลืมว่าประเทศไทยเตรียมพร้อมในเรื่องของการท่องเที่ยวมาตั้งแต่ยุค 60 หรือกว่า 60 ปีมาแล้วซึ่งพวกเขานั้นได้เรียนรู้และเข้าใจถึงรายได้ที่จะกลับเข้ามาในประเทศจำนวนมาก จึงไม่แปลกใจที่ประเทศไทยนั้นจะประสบความสำเร็จในเรื่องนี้ส่วนมาเลเซียนั้นขาดความตื่นตัวในเรื่องของการท่องเที่ยว ความคิดเห็นต่อมาครับก็ได้บอกว่าประเทศไทยมีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ถึงแม้ว่าจะได้รับอิทธิพลหลายอย่างมาจากชาติอื่นๆเช่นอินเดียและจีนแต่พวกเขาก็พัฒนาประเพณีการเฉลิมฉลองและอื่นๆจนเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยซึ่งประเทศไทยนั่นก็คือประเทศไทยส่วนมาเลเซียดูเหมือนว่าเป็นการรวมกันของคนจีนอินเดียและมาเลที่แทบจะไม่เคยรวมกันเป็นวัฒนธรรมเดียวนอกจากนี้ประเทศไทยนั้นยังมีวัดและวังหลายร้อยแห่งส่วนสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของมาเลเซียส่วนใหญ่นั้นสร้างขึ้นจากชาวต่างชาติที่เป็นผู้ปกครองอาณานิคมฉันคิดว่าความคิดเห็นของฉันอาจจะฟังดูไม่ดีต่อมาเลเซียเท่าไหร่แต่มาเลเซียนั้นก็เป็นประเทศที่น่ารักเช่นกันผู้คนมีความยุติธรรมและเป็นมิตรมากและโครงสร้างพื้นฐานของประเทศนั้นก็ค่อนข้างดี ความคิดเห็นต่อมาครับเขาได้บอกว่าประเทศไทยเอาชนะมาเลเซียในหลายๆด้าน ที่มาเลเซียนั้นมีการห้ามใช้ภาษาจีนในหลายๆสถานที่ ส่วนในประเทศไทยภาษาจีนนั้นมีใช้ทั้งในสนามบินและบนเครื่องบินในปัจจุบัน ซึ่งฉันรู้สึกปลอดภัยในประเทศไทย ส่วนในมาเลเซียไม่ค่อยรู้สึกปลอดภัย เพราะพวกเขานั้นมีชื่อเสียงในเรื่องของการฉกฉวย ส่วนในประเทศไทยนั้นผู้คนเป็นมิตร ถ้าหากฉันขอความช่วยเหลือจากพวกเขา พวกเขานั้นจะไปหาใครสักคนมาช่วย หากพวกเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ แต่ที่มาเลเซียกลับไม่เป็นเช่นนี้ และในมาเลเซียเมืองส่วนใหญ่ยังไม่มีระบบการขนส่งสาธารณะที่มีราคาถูก แต่ในประเทศไทยรถเมล์ราคาถูกหรือรถสองแถวนั้นมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง ในส่วนของเรื่องอาหารมาเลเซียนั้นดูไม่ถูกสุขอนามัย พนักงานไม่ใช้ถุงมือและไม่มีน้ำอุ่นสำหรับล้างภาชนะในห้างสรรพสินค้า แต่ในประเทศไทยแม้แต่สถานที่ขายอาหารที่ถูกที่สุด ก็มีน้ำดื่มและไม้จิ้มฟันบริการฟรี ข้อดีอย่างเดียวที่ฉันคิดได้ในมาเลเซียก็คือ พวกเขานั้นมีเชื้อชาติที่หลากหลายกว่าประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาครับเขาได้บอกว่า ในแง่ของสถานที่ท่องเที่ยว ฉันยังรู้สึกเสมอว่า เมืองไทยมีอะไรให้เที่ยวมากกว่า กรุงเทพของไทยมีความคึกคักทั้งในแง่ของคาเฟ่โรงแรม และสถานบันเทิงยามค่ำคืน เมื่อเปรียบเทียบกับกัวลาลัมเปอร์ของมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อมาครับ ทั้งมาเลเซียและไทยเป็นที่นิยมสำหรับนักท่องเที่ยว ดังนั้นฉันไม่คิดว่ามาเลเซียจะได้รับความนิยมน้อยกว่าประเทศไทย แล้วก็มาที่คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านสุดท้ายครับ เขาก็ได้บอกว่าประเทศไทยมีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว กรุงเทพเต็มไปด้วยความแปลกใหม่ ด้วยวัดวาอารามและสถานบันเทิงยามค่ำคืนของมาเลเซียที่มีน้อยกว่า ประเทศไทยนั้นจึงมีมูลค่าที่ดีกว่า และมีภาคการท่องเที่ยวที่เป็นที่ยอมรับมากกว่า ซึ่งได้รับการพัฒนาเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะในกรณีใดๆมาเลเซียไม่ได้ตามหลังประเทศไทยมากนักในเรื่องของตัวเลข แต่แน่นอนว่าพวกเขาจะไม่สามารถเอาชนะไทยได้ในอีกหลายปีข้างหน้า ครับและนี่ก็คือคอมเมนต์ของชาวต่างชาติที่มีต่อหัวข้อที่ว่าทำไมประเทศไทยนั้น ถึงมีจำนวนนักท่องเที่ยวมากกว่าประเทศมาเลเซียที่วันนี้เราได้แปลและก็เรียบเรียงไว้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบใจครับ ปุ่มไลค์ปุ่มติดตามปุ่มกระดิ่งอยู่ใกล้ๆยังไงอย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ